ค่ะน้องเซนเริ่มก่อนเลยค่ะฝันรักห้วงนิทรา
ครับวันนี้ก็เป็น
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ฤกษ์ยามงามดีครับฝันรักห้วงนิทรานะครับผมวันนี้เราแถลงข่าวว่าเราจะ on air แล้วครับ on air กันแล้วก็เรียกว่าเป็นนิมิตหมายดีครับที่เราจะได้ดูซีรีส์ร่วมกันแล้ววันนี้ก็มาดูเรียกว่ามาดู trailer พร้อมกันด้วยนะครับเป็นตัวเต็มๆเราเห็น
trailer
teaser ปะปลายมาแล้วหลายๆคนพูดถึงว่ามีภาพเป็นภาษาอังกฤษอะไรกันแต่วันนี้เราได้มาดูกันเต็มๆครับแต่ก็จริงๆวันนี้เรามาเตรียมชุดนอนนะครับคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผู้บริหารทำไมถึงมาใส่ชุดนอนมีทุกคนใส่ชุดนอนนะครับแต่อันนี้เขาโชว์ใส่โชว์กันเขาโชว์กันผมเปลี่ยนไม่ทันครับ
งั้นเดี๋ยวขอให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็แสดงรับบทเป็นอะไรกัน
ได้ครับ ได้ครับอ่ะอ่ะเริ่มฝั่งนี้ได้ไหมครับมา
สวัสดีค่ะเฟย์กัญญาพัฒน์รับบทเป็นดาหวันค่ะ
สวัสดีค่ะ เมยดาค่ะ รับบทเป็นคิมหันค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยน้อยรวินทีลาค่ะ รับบทเป็นดอกรักค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรเนรินยาค่ะ รับบทเป็นหมอแพมค่ะ
อืม
จริงๆวันนี้เนี่ยก็คือแฟนคลับก็คือมากันแบบโอ้โหหนาแน่นแล้ว
จริงไหมครับคิดว่าจะมากันหนาแน่นขนาดนี้ครับตกใจเหมือนกันครับก็จริงๆขอบคุณแบบแฟนๆที่ให้การตอบรับที่รักน้องๆด้วยครับใช่
ต้องถามคุณเซนก่อนเลยกดดันหรือเปล่าก่อนเรื่องนี้
กดดันครับ <laughs> กดดันอยู่แล้วครับแต่หลายคนก็บอกว่าด้วยความว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝันๆเนาะนะครับผมมันจะมีความแฟนตาซีเล็กๆว่าเราจะทำแฟนตาซีออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแอบกดดันเล็กๆแล้วก็ด้วยกระแสของเรื่องแรกของเราเราทำแบบที่สีชมพูเองกระแสดีมากพอมาเรื่องนี้ก็กดดันพอสมควรครับ
เรื่อง production ซี จี ยังไงคะ
เอาเอาตรงๆนะครับคือตอนแรกอ่ะ <laughs> เราไม่ได้มี ซี จี ขนาดนี้ครับตอนแรกที่คุยกันว่าจะทำอ่ะเราเราจะเป็น feel แบบช่วงฝันๆตัดๆนะครับไปตาม location ต่างๆแต่ว่าเออหลังจากที่เราหลายๆคนจะรู้ว่าเราเพิ่งผ่านลางสังหรณ์มาเออเรารู้สึกชอบ ซี จี ครับก็เลยเอามาลองใส่ดูน้องๆก็ ก็เก่งครับเล่นได้ครับ <laughs> น้องๆก็เก่งครับ
ใจ ซี จี แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะถามถึงเคมีก่อนเลยเอาคู่นี้ก่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเคมีที่เราได้เห็น
จริงๆคู่เนี้ยครับตั้งแต่ cast เป็นคู่ที่เราเราเห็นกันมาตั้งแต่ cast ครับเรารู้สึกว่าเขาเขามี energy บางอย่างที่จูนหากันการเล่นการส่งอารมณ์การอะไรบางอย่างที่เออเราเราไม่มีความน่ารักดี มีความเป็นตัวละครที่ที่ใกล้กับตัวนิยายที่เรารู้สึกเราเราวางภาพเอาไว้ในหัว เรารู้สึกว่าปรับนิดปรับหน่อยได้เลยใช่ครับเพราะจริงๆก็จริงๆทั้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่สี่คนนี้ครับก็มีการเวิร์กช็อปกันโอ้หลายหลายสิบครั้งอยู่เนาะหลายสิบครั้งน่าจะเกินถึงห้าสิบไหมน่าจะเกือบห้าสิบได้ ที่ที่มีการแบบไปไปเวิร์กช็อปเรียนการแสดงกัน
ค่ะ
มาแล้วก็มามีมีมาเวิร์กช็อปคุยกับผู้กำกับทำกับผู้กำกับจนจนมาเองหลายครั้งอยู่นะครับเยอะเยอะอยู่ประมาณนั้น
เรียกว่าเคมีถูกใจ
ใช่ครับส่วนคู่นี้จริงๆคู่นี้เขาเป็นคู่ตามหาครับ คู่ตามหาวันนี้ได้ได้เขามาก่อนได้เขามาก่อนแล้วเราก็ตามหาผมเปิดตอนเปิด cast กัน ก็ยังไม่ได้ที่ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์สักทีหนึ่ง
ใช่
จนตามหากันจนเจอ <laughs> ตามหากันจนเจอคู่นี้ใช่คู่นี้เขาก็มีเขาก็มีเคมีบางอย่างครับเขาจะมีแบบอย่างคู่นี้เขาจะมีความน่ารักแต่คู่นี้เขาจะมีลูกบางอย่างในแววตาของเขากันที่มีความคล้ายกันในการที่แบบว่าเหมือนส่งอารมณ์กันบางอย่างอ่ะ
ค่ะ
อ่าที่เป็นลูกคู่กันที่ผมรู้สึกว่าเออคู่นี้ก็มีเสน่ห์มนต์สะกดบางอย่าง
อ่า
อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเหมาะสมที่จะมาคู่กันแล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องนี้ออกไปประมาณนั้นครับ
อ่ะสองสาวเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้แล้วเนี่ย ที่เราได้ดู trailer พร้อมกัน
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอะตอนที่เราถ่ายเราไม่ได้มีโอกาสเห็นขนาดนั้น พอมาตัดแล้วก็ยิ่งใส่ ซี จี ก็เลยรู้สึกว่าโห คุ้มเหนื่อยหายเหนื่อยเลยใช่
เออใช่ก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ดูพร้อมทุกคนเลยก็ ตกใจค่ะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาสวยขนาดนี้ ซี จี อ่ะเออแบบตื่นเต้นค่ะ
แล้วรอไหมคะ เดี๋ยวมีรอบ premiere นะคะเราจะเตรียมตัวกันยังไงดีคะสำหรับรอบ premiere
โอ้โห ก็ รอบ premiere แล้วก็คงต้อง
แต่ว่าเฟน่าจะต้องเตรียมตัวรับเปลือกทุเรียนซะหน่อย
เออว่า
วีหนึ่งค่อนข้างรุนแรง
<laughs> ใช่เพราะว่าทางนี้เขาจะโดนหนักหน่อย
นี่นี่เขาเก่งแล้วนะกลัวใครหลุด
อืม
spoil
อ่ะไม่เพราะว่าผมสบายครับเพราะว่าผมก็ตัว
<laughs>
spoil เลยครับ
ส่วนมีทายาทนะคะแล้วอย่างก็เป็นแฟนนะคะเตรียมตัวยังไงบ้างมาเจอเรา รอบ premiere ที่ใกล้จะถึงนี้แล้ว
อืม ก็เตรียมทิชชู่ให้พร้อมค่ะ
ก็ ใช่ถูกต้อง
ทิทิชชู่
อืม
ยาดม มีได้เสียน้ำตาแน่นอน
แสดงว่า อีพีแรกก็คือแบบครบรสแน่ๆมาเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วพวกนั้นล่ะคะ
หมายถึงว่า
พร้อมยังไงบ้างวันเดี๋ยวจะได้ดูของแฟนแล้ว
อ๋อ ก็จะบอกเลยว่าก็พร้อมทุกอย่าง พร้อมที่จะเอ่อดูไปพร้อมทุกๆคนด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดวันนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์โชว์อะไรบางอย่างก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะ
แล้ว spoil นิดนึง
อะไรนะครับ
มีโชว์อะไรพิเศษวันนั้น
วันนั้น
ยัง
เอ่อเรื่องว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนครับยังยังแอบพูดมากไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่ก็แต่ก็ในในในเรื่องของ production ดีกว่านะครับในเรื่องของแบบว่าจริงๆจริงๆใน อี พี หนึ่งเราเราเตรียมความพิเศษของ อี พี หนึ่งไว้อยู่แล้วครับเราอยากจะให้ทุกคนเห็นเห็นเรียกว่าครบรสในเรื่องราวว่าเราจะได้ดูในเรื่องนี้ได้ดูอะไรบ้างในทั้งเรื่องครับเราก็จะมีความแบบว่ามันจะมีกลิ่นของ love ที่ชัดๆตัวตัวแบบว่า lovely ชัดๆตัวดราม่าชัดๆหรือว่าแม้แต่ตัวความแฟนตาซีที่มีความชัดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเขาเป็นตามชื่อเลยครับฝันรักห้วงนิทราคือในนิทราของเขาในในฝันของเขาเนี่ยเขาจะไปที่ไหนก็ได้ เราจะเล่นอะไรก็ได้ในการเป็นความฝันก็อยากให้ทุกคนใช่ครับแฟนตาซีจ๋าอยู่ครับอยากให้ทุกคนลุ้นลุ้นไปว่าใน
แฟนตาซีจ๋าไหม นี่คือติดแฟนตาซีนะเซน
ใน ผมละครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นรณภูมิจุฑาเทพมา
อ่า
แล้วแต่อาจจะติดแฟนตาซีคือผมสังเกตเหมือนกันว่าทำนำละครทำซีรีส์เราก็มีความแบบว่าเหมือนเราเล่นอะไรอยู่เราจะใส่สิ่งนั้นเข้าไป เช่นเดียวกันครับกับกับเรื่องนี้เองเราก็รู้สึกว่าเราใส่ความแฟนตาซีความสนุกสนานความที่มันมีความคือคือเวลาเวลาเราเขาฝันนะครับอย่างที่บอกว่าเขาจะโผล่ไปอยู่ๆจะโผล่ไปต้นไม้โผล่ไปอยู่บนน้ำโผล่ไปแบบอยู่ทามทุ่งหญ้า
มันมีความแบบ special ตรงไหนบ้างที่จะเป็นจุดที่เป็นโหแล้วแบบเฮ้ยต้องว้าว
มันทำอะไรก็ได้ อันนี้บอกไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าอยากให้ลุ้นทุก location ว่าเราโผล่ไปที่ไหน แต่ว่าจริงๆเราไปกันโอ้ทั่วทั่วฟ้าเมืองไทยกันเหมือนกัน
เยอะมาก
พอสมควรครับน้องๆได้ไปได้ไปต่างจังหวัดกันเยอะพอสมควรที่แบบเราไปถ่ายทำกันตามที่ต่างๆใช่ครับ
แล้วก็เราอาจจะเข้าได้ด้วย
แต่อย่างที่บนเวทีให้สัมภาษณ์ไปคือคือจริงๆเวลาไปต่างจังหวัดนะครับน้องๆมักจะได้เล่น love scene เราไม่ต้องห่วงเลยครับน้องๆเล่นกันเก่งมาก love scene เราตกใจเลยคือผมผมมาเล่น
นี่เลยสามคนเลย
บี แอล มาใช่ไหมหรือว่าไปเป็นแบบว่าเบื้องหลัง บี แอล ที่เขาไปช่วยหลายเรื่อง เราก็รู้สึกว่า ปัญหาหนักมันคือการเล่น love scene แต่ว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยครับมันไม่มีปัญหาเรื่อง love scene เลย เราก็แบบเออตกใจเหมือนกัน แล้วถ่ายลื่นไหลใช่ไหมครับถ่ายลื่นไหลกว่าซีนปกติด้วย
ต้องถามเคล็ดลับแล้วเพราะอะไร
นั่นน่ะสิ
เราถึงได้ love scene กันแบบ
มันอาจจะเป็นเพราะความที่เราไว้ใจกันในการเล่นนะคะ
อืม
เออเราเราไม่ได้ ไม่ได้แบบ
พอเราเราค่อนข้างสบายใจที่จะเล่นด้วยกันแล้วเราสนิทกันด้วยในชีวิตจริงอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเข้า
ใช่
love scene แล้วแบบ จังหวะมันไปด้วยกันหมดเลยมันไหลไปหมด
มันไป
อืม
มันเป็นธรรมชาติมาก
แสดงว่าแสดงว่าเรื่องนี้ก็ love scene ก็ไม่เบา
เยอะฉ่ำฉ่ำ
ก็ระดับหนึ่งครับ <laughs>
อันนี้แบบฉ่ำ
มาก ฉ่ำ
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับ
แล้วแล้วคู่นั้นนะคะเคล็ดเคล็ดลับที่แบบ love scene เราแบบโหอย่างที่เมื่อกี้บอสบอกเลย
ของเราก็ฉ่ำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าของเรานะอาจจะน้อยกว่าทางนู้นนิดนึงใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็ง่าย เพราะว่าเหมือนเราเข้ากันแค่คลิกๆนิดหน่อยก็ก็หาเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็ลื่นไหลค่ะ
เหมือนเราก็สนิทกันอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็เลยค่อนข้างจะ คุยกันง่ายเนาะ
ใช่
นี่ถือว่าเก่งครับถือว่าเก่งครับสำหรับนักแสดงใหม่
นอกจากแฟนตาซีแล้ว love scene แล้วเน้นอะไรบ้างคะดราม่าโรแมนติก
ดราม่าก็มี
โอ้ดราม่าแน่นครับเมื่อกี้ถ้าได้ดูตัวตัว trailer ไปคร่าวๆเราเราเราเล่าดราม่ามันมีเส้นเรื่องครอบครัวด้วยครับมันมีความครอบครัว ความเจอกันเรื่องราวครอบครัวทำให้เขารักกันได้หรือเปล่าเองอะไรอย่างเงี้ยในในคู่นี้นะครับแต่คู่นี้ก็โอ้ก็ดูเดือดเหมือนกันในในเส้นรักของเขาเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามอยากให้ติดตามจริงๆนะครับลุ้นไปด้วยกันทางทางเส้นรักเอง เส้นดราม่าเอง ประมาณนั้นครับ
ก็คือเต็มเต็มทุกรสแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
จัดเต็มครับจัดเต็มครับ ผมก็ยังงงเหมือนกันคือตั้งแต่ทุกเรื่องที่เราพูดกันตลอดจะจะสัมภาษณ์ว่าเราเราวางไว้เล็กๆ แต่ก็ไม่รู้ทำไปมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ <laughs> นะฮะ
เรายังเล็กไม่ได้แล้วใช่ไหม
ประมาณนั้น อะไรนะฮะ
เล็กไม่ได้แล้ว
เล็กวางวางไว้เล็กหมดทุกเรื่องวางไว้เล็กก่อน แต่ก็งงเหมือนกัน เอ๊ะมัน เอ๊ะ
ใหญ่ขึ้น
เงินในบัญชีหายไปไหน <laughs> เอ๊ะอะไรเงี้ย
เอาแต่
ประมาณนั้น
รับความปัง
ประมาณนั้นครับขอบคุณครับ
อาอยากให้แบบว่าแต่ละคู่อะค่ะเอ่อฝากคู่เราหน่อยสิว่าคู่เราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ฝากของคู่เรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะ รอดูคู่เราละกันว่า คนสองคนที่เขาปากแข็งกันทั้งคู่อ่ะเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วในโลกความฝันกับโลกความจริงอ่ะ คนสองคนเนี้ย มันจะมาโคจรมาแบบรักกันได้ไงก็ต้องรอดูค่ะ ก็อยากให้รอลุ้นไปพร้อมพวกเราค่ะ
เราเราจะเรียกคู่เราว่าคู่อะไรดี
อืม คู่อะไรดีอ่ะ
คู่
เพื่อเพื่อนรัก
ใช่หรือเปล่า
ก็ไม่เพื่อนนะ
ก็ไม่เพื่อน
เออ
เพื่อน
มันเพื่อนก็เพื่อน
เพื่อนเหรอ
เพื่อน
เพื่อนขมๆหน่อย
อ่าแสดงว่าคู่นี้แอบดราม่าจัดเลย
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วพี่แพทล่ะคะ
คู่นี้ก็จะตัด feel กับทางโน้นนิดนึงค่ะ ในเส้นเรื่องของเราก็คือเราจะรักกันไปแล้ว แล้วก็
ใช่
อืม
จะเป็นความน่ารักในเรื่องมากกว่าในการแบบ
อืม
ความรักของเราสองคนอาจจะส่งผลไปถึงคู่เขานิดหน่อยอะไรอย่างนี
อื้ม
แล้วก็มีความชัดเจนค่ะ ถือว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักเนาะของเรา
ใช่ใช่
อาจจะเป็นอะไรกับคู่อะไรคู่หวาน
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนความรักของเราอะค่ะจะสะท้อนถึงคู่เขาแล้วก็คู่ของเราเนี่ยจะมีบอกอะไรกับเขาไปเพื่อเตือนสติกับเขาใช่ค่ะ
่
น้องเซนนอกจากสองคู่นี้แล้วยังมีนักแสดงอีกมากมายเลย
เยอะ
จริงๆมีอีกเยอะมากๆเลยครับเราก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ใช่แค่สองคู่นี้เองครับที่เล่าอยู่ในเรื่องจริงๆอยากให้ติดตามทุกตอนนะเพราะว่าในทุกตัวละครที่เราใส่เข้ามาคือเข้มข้นจริงๆนักแสดงรุ่นใหญ่หลายท่านก็มาเล่นในเรื่องนี้ด้วยก็เรียกว่าความเข้มข้นครับแบบเรียกเรียกว่าได้ปล่อยพลังการแสดงกันพอสมควร
อันนี้เรามีกี่ตอนนะคะ
เอ่อ ตอนนี้สิบสิบสองกันคร่าวๆครับแต่ว่าเอ๊ะยังพูดไม่ได้ดีกว่า
spoil
จริงๆผมผมจริงจริงจริงๆเราเราดูกระแสครับเราดูกระแสครับถ้าถ้ากระแสดีเราก็จะอาจอาจจะมี อี พี พิเศษกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมขอขอไว้ว่ากันไว้ว่ากัน
อ่า
อ่าโอเคกันฝากอยากค่ะฝากให้แฟนๆเราติดตามว่าใกล้แหละ
ครับผมอ่ะถ้าฝั่งนี้ฝากดีกว่าให้น้องๆฝากดีกว่าครับ
ค่ะก็ฝากติดตามซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราด้วยนะคะ จะ on air ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูมือถือกดสามพัทชมแบบ uncut ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ยังไงนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็นักแสดงทั้งหมดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาติดตามด้วยครับ
อ่ะเราฝากตัว premiere หน่อยไหม